ากให้พี่กิ่งฝาก ฝากร้าน คือคือร้านผมเนี่ยร้าน ChainatSound อยู่จังหวัดชัยนาททุกคนรู้แล้ว
ครับผม
แต่พี่กิ่งพี่กิ่ง เอ่อ ทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ผมเป็นเจ้าของร้านขนมครกครับ
เจ้าของร้าน
ร้านผมอ่าเจ้าของร้านขนมครกชื่อร้านก็ตามนี้เลยครับแม่เองขนมครกชาววัง นะครับ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วได้ได้ได้เสียงดีติดในรถไปนะครับ
อ๋อ
ก็ขอบคุณพี่ด้วยที่ให้ ฝากร้านเนาะ
อ๋อครับ
อ่าใครสนใจก็ติดต่อผมได้เลยครับเบอร์นี้เลยนะครับ
คือติดต่อแบบแฟรนไชส์
อ่าใช่ครับเป็นลักษณะแฟรนไชส์สอนสูตรขนมครกให้สำหรับใครที่ที่อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับ
อ่าฮะ อ๋อบอกบอกราคาได้เลยไหม
อ่า จริงๆเราสอนสูตรตัวนี้เราสอนสูตรอยู่ที่สอง สองพันห้าร้อยบาทครับพี่
สองพันโอ้ย
ราคานิดเดียวใช่ครับ
สองพันห้าร้อยบาทโอ้ยถูกมาก
เราสอนจริงทุกขั้นตอนเลยนะครับ
อ่าฮะ
คือเราเราเราขายดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะช่วยคนเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงโควิดด้วย คนตกงานเยอะนะครับเราก็เลยเปิดสอนมา
พี่บอกเบอร์โทรหน่อยเดี๋ยวเพื่อคน
อ่า
อ่ามองมองไม่ชัด
เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าครับสองแปดเก้าห้าหนึ่งสองศูนย์ครับ
อ๋อ
โทรได้เลยครับผม
ถ้าจะไปชิมขนมครก พี่กิ่งชิมได้ที่ไหน
อ่าร้านผมอยู่ที่ บี ที เอส อุดมสุขครับ
บี ที เอส อุดมสุข
ใช่ครับถ้าบอกว่ามาจากร้าน ChainatSound ผมให้ชิมฟรีเลยฟรีเลยฟรีเลยครับ
โอ้โห
ฟรีเลย
ไอ้สองสาขามีที่เดียว
<laughs> มีที่สำโรงด้วยสาขาหนึ่งแต่ที่อุดมสุขจะเป็นสาขาหลักเป็นสาขาใหญ่
อ๋อ อุดมสุขกับสาขา
อ่าใช่ครับ
ถ้าถ้าไปนี่ลูกค้าขอฟังเพลงด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ แต่ต้องหาที่เปิดนะมันดังมันดังมากเลยต้องหาที่เปิดให้ฟังนะครับ
<laughs> โอ้พี่กิ่งใช้คำว่าดังมาก
ดังมากครับดังมาก
ดังมากนะครับ สิบนิ้วคู่เดียว เสียงกลางแปดนิ้วคู่เดียว
ครับ
เสียงแหลมคู่เดียว
ครับ
เจ้าของรถพูดว่าโอ้ดังมากดังกว่าสิบสองนิ้วที่ติดมาจากที่อื่นมากเลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะดังได้ขนาดนี้อันนี้อันนี้เราเราหายสงสัยแล้วนะครับเราเรามาเจอของจริงแล้วเราหายสงสัย
แหม ไม่น่าเชื่อ หายสงสัย อ่า
นะครับ ใครที่อยู่โซนสมุทรปราการเจอผมก็ขอฟังได้เลย
ได้เลยได้เล
อ่าโซนสมุทรปราการขอผมฟังได้เลยผมเปิดให้ฟังนะครับ
ย อยากให้พี่กิ่ง เอ่อพูดถึง ความหวังดีที่ให้กับ คนที่คิด กำลังจะติดเครื่องเสียง
คำแนะนำใช่ไหมครับอ่าเหมือนเหมือนเป็นมือใหม่เนาะมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คำแนะนำคำแนะนำว่า มือใหม่เหมือนพี่กิ่งเมื่อก่อนนี้
อ่า
จะได้ไม่ต้องเสียเงินสองรอบ
อ่า อย่างผมเองเนี่ยก็เอาเป็นเคสศึกษาได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็คือวิ่งวิ่งวิ่งหาร้านที่เขาทำเนี่ยนะครับเราเน้น เน้นปริมาณก็คือว่าเน้นเน้นขนาดของสินค้ามากเกินไป
รอบแรกรอบแรก
อ่าได้เน้นดอกเน้นอะไรเน้นของเยอะเกินไปโดยที่ว่าเราไม่ได้คำนึงถึงว่า
รอบแรก อ่าฮะ
เรื่องของร้านเรื่องของฝีมือของช่างเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้คิดถึงคิดถึงตรงนั้น
ขนมครกยังต้องมีสูตร
อ่าใช่
ลืม
<laughs> ใช่ลืม
แหมไม่ไม่น่าลืมไม่น่าลืมเรื่องนี้ไม่ได้
เราเก่งขนมครกแต่เราไม่ได้เก่งเครื่องเสียงครับพี่
ก็คือขนมครกต้องมีสูตรเครื่องเสียงก็เหมือนกัน
<laughs> ครับ อ่าใช่
ก็ก็ก็ต้องมีสูตรเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็คุยกันมามายาวเลย
ครับ
กับพี่กิ่ง ก็ งั้นลาไปเลยผมขอบคุณพี่กิ่งมากครับ
ครับขอบคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ